<laughs> เดี๋ยวนะ พี่เล้งบอกว่าไลฟ์ข้างหลังมืดน่ากลัวนะครับน้องกิ่ง อ๋อ ข้างหลังเป็นป่ากล้วยค่ะ <laughs> พี่เล้ง ป่ากล้วยบ้านน้องเอง ข้างหลังก็เป็นสวนผักนะคะ แต่ว่าช่วงนี้ยังไม่ปลูกอะไร เพราะว่ารอปรับพื้นที่ รอปรับดินก่อน พื้นที่ข้างๆเนี่ยเขาถมดินมาสูงมากค่ะ เราก็ต้องถมดินให้ได้ระดับเดียวกัน น้ำท่วมเต็มร่องเลยนะคะ ตอนนี้ <laughs> กบเขียดก็ร้องดังมากเลย ค่ะ ก็สวัสดีพี่ๆด้วยนะคะ สวัสดีค่ะการเตรียมตัวก่อนไปตรวจสุขภาพประจำปีนะ ก่อนที่เราจะไปตรวจสุขภาพประจำปีเนี่ยนะคะ โดยเฉพาะคนที่อายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะ จำเป็นที่ต้องงดน้ำงดอาหารอย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง ก่อนที่จะไปเจาะเลือดตรวจที่โรงพยาบาลในตอนเช้าค่ะ หรือว่าอาจจะงดหลังเที่ยงคืนก็ได้ค่ะ หลังเที่ยงคืนไปแล้วเข้านอนไม่ต้องลุกมาดื่มหรือว่าไม่ต้องลุกมาทานอะไรแล้วนะคะ นอนหลับพักผ่อนไปเลย ตื่นมาตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันพอ ยังไม่ต้องกินอะไรค่ะ งดไปก่อนนะคะ จนกว่าจะเจาะเลือดเสร็จเนาะ เมื่อเจาะเลือดเสร็จแล้ว ระหว่างที่รอผลเลือดเนี่ยค่ะ แล้วก็กินได้ตามปกติค่ะ ทำไมถึงจะต้องงดน้ำงดอาหารก่อนที่จะไปเจาะเลือดตรวจ มันก็มีความสำคัญอยู่ค่ะ เพราะว่าอายุมากกว่า สามสิบห้า ปีขึ้นไปเนี่ยค่ะ เขาเริ่มจะคัดกรองเกี่ยวกับเรื่องของโรคเรื้อรัง โรคประจำตัวพวกนี้ค่ะ อย่างเช่นโรคเบาหวาน โรคไขมันในเลือดสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่งดเนี่ย เวลาเราไปเจาะเลือดตรวจ มันจะทำให้ค่าของเลือดมันอยู่ในปริมาณที่มันสูงขึ้น แล้วก็มันจะเป็นผลลวง ทั้งๆที่เราไม่ได้เป็นเบาหวานอะ แต่น้ำตาลมันสูงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเรากินข้าวไปก่อน แล้วก็น้ำตาลมันสูงเกิน คุณหมอก็อาจจะวินิจฉัยว่าเราเป็นเบาหวานได้นะคะ ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่งดน้ำงดอาหารมาเนี่ยเนาะ มันจะทำให้ผลเลือดที่ออกมาเนี่ยค่ะ มันจะเป็นผลลวง การที่เรางดน้ำงดอาหารเนี่ย มันจะทำให้ผลเลือดอยู่ในค่าที่แบบว่าเชื่อถือได้ แต่ก็มีข้อยกเว้นอยู่ค่ะ สำหรับคนที่เป็นเบาหวานอย่างเดียวเนาะ เอ้ยไม่ใช่ สำหรับคนที่คัดกรองเรื่องเบาหวานอย่างเดียวเนี่ยค่ะ ก็คือถ้าสมมติว่างดน้ำงดอาหารมาแล้วเนาะ ค่าเลือดปกติจะต้องอยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย มิลลิกรัมค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในระหว่าง หนึ่งร้อย ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เนี่ย ถือว่ามีความเสี่ยงในการที่จะเป็นเบาหวานนะ ขนาดว่างดน้ำงดอาหารมาแล้วนะคะ แต่ก็มีข้อยกเว้นเหมือนกัน ถ้าถ้าเกิดสมมติว่าเผลอทานข้าวมาแล้วล่ะ ตรวจได้ไหม สำหรับเบาหวานนี่ตรวจได้ค่ะ แต่ว่าค่าเลือดจะต้องไม่เกิน สองร้อย นะคะ ถ้าเกิน สองร้อย ขึ้นไปเนี่ยเป็นเบาหวานแน่นอน ค่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกิน การออกกำลังกาย แล้วก็การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอค่ะ อย่างน้อยก็ต้องทำแบบควบคู่กันไปอ่ะ ไม่ต้องหักโหมมากก็ได้ค่ะ ออกกำลังกายเดินแกว่งแขนบ้าง อาจจะวิ่งจ็อกกิ้งบ้าง แล้วแต่สะดวกเนาะ บางคนก็อาจจะเล่นฮูลาฮูปหรือว่ากระโดดเชือกที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นการออกกำลังกายได้เหมือนกัน อย่าลืมดื่มน้ำเยอะๆค่ะ ทานอาหารที่มีประโยชน์เนาะให้ครบห้าหมู่นะคะ ไม่ใช่ว่าวันนี้กินหมู่หนึ่งพรุ่งนี้ไปกินหมู่สองแล้วก็หมู่สามไปเรื่อยๆล่ะ ไม่ใช่ตะเวนกินตามหมู่บ้านนะคะ อาหารห้าหมู่ก็มีเนื้อนมไข่ วิตามินเกลือแร่ พวกคาร์โบไฮเดรตอะไรพวกนี้ค่ะ แป้งคาร์โบไฮเดรต ผักผลไม้นะคะ อย่าลืมทานให้ครบด้วย ในผักผลไม้พวกนี้เขาจะมีวิตามิน แล้วก็เกลือแร่แร่ธาตุค่อนข้างที่จะเยอะ ถ้าเกิดว่าร่างกายเราขาดเกลือแร่หรือขาดแร่ธาตุชนิดไหน ที่ขาดแบบเป็นจำนวนมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้ค่าเลือดของเราผิดปกติ ที่สำคัญเลยก็คืออย่าลืมดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยค่ะ ทั้งช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วย ช่วงนี้ฝนก็ตกชุก เดี๋ยวจะไม่สบายเอาค่ะ วันนี้ก็ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่มาให้กำลังใจพูดคุยกันแล้วก็รับชมในวันนี้นะคะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ๊ายบายนะคะ